สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะเพื่อนๆวันนี้ มาเล่นน้ำทะเลค่ะ น้ำทะเลที่หาด ค่ะ หาดอะไรนะ นึกก่อนค่ะลืม หาดในหาน คนหลายๆค่ะ คลื่นกระทบฝั่ง คลื่นแห้งๆค่ะมื้อนี้ คลื่นอย่างแรงเลย คนก็เยอะค่ะ เต็มหาดอยู่ค่ะ คนเยอะเต็มหาดอยู่ค่ะ น้ำทะเลตอนเย็นๆจ้าอากาศย้ำเย็นค่ะลมดีดี คนก็เยอะ เป็นอย่างแรง
А что там в твоих наушниках?
กินข้าวเย็นน้ำกันค่ะ สวัสดีค่ะกินข้าวเย็นด้วยกันนะคะ วันนี้นึ่งปลาค่ะ กับไก่ทอดตลาดนัดค่ะ ดูได้สตอมาค่ะตลาดนัด ได้สตอมาราคา30 บาทค่ะถือแห้งค่ะ มาดูข้าวค่ะโชว์ข้าวเหนียวกับไก่ทอดไปซื้อมาค่ะ ข้าวเหนียวค่ะ5 บาท อิ่มบอมพี่น้อง5 บาทเนี่ยสีอิ่มบอเนี่ย
สองห้ำ
ก้อนน้อยๆนึงนะคะ
สองห้ำ
ฮะ
ดีแล้วก็ขายค่ะ
20 baht.
อันนี้ กุ้งซุปใบยำบูทอดค่ะ20 บาทค่ะ ไก่ ชิ้นละ20ค่ะ
อ่ะนี่ไงใช่ไหม
ชิ้นละ20ค่ะเนี่ยละอาหารเย็นวันนี้ค่ะ อาหารเย็นวันนี้ตลาดนัดค่ะ กินข้าวด้วยกันนะคะ กินข้าวที่บ้านค่ะ อร่อยบ่อร่อยไหม แซ่บ กินข้าวเสร็จต่อด้วยของหวานค่ะ วันนี้นำเสนอลอดช่องค่ะ ลอดช่องแต่ไม่มีแตงไทยค่ะ ตลาดนัดค่ะ ชุดนี้50 บาทค่ะเนี่ย ชุดเนี้ยค่ะ50 บาทค่ะ นี่น้ำเชื่อมนะคะเนี่ย อันนี้เนี่ยจ้ะ50 บาทค่ะเนี่ยชุดเนี้ย กินลงไปค่ะ กินลงไปค่ะ มาถึงที่แล้ว นี่ค่ะมากินน้ำกันนะคะเนี่ยถึงกินด้วยกันนะคะ โอ้ย ไปทะเลมาค่ะ ไปทะเลหาดในหานมาค่ะ คนหลายๆไหม คนหลายแฮง นักท่องเที่ยวลงแล้วค่ะ ก็เลยขากลับก็เลยแวะตลาดนัดค่ะซื้ออาหารกับข้าวตลาดนัดมากินค่ะ กินเสร็จก็ตามด้วยของหวานลอดช่องค่ะ นี่ค่ะ กินลอดช่องกันนะคะเด้อ แซ่บๆหอมหอมหอมใบเตย หอมใบเตยยังแห้งค่ะ โอเคค่ะ เจอกันคลิปหน้านะคะ บ๊ายบายค่ะ ขอตัวกินของหวานกันด้วยค่ะแซ่บๆค่ะ มากินด้วยกันค่ะแซ่บๆมามามา แซ่บ ของหวาน ไทย อร่อยมากค่ะ